สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาอัปเดตข่าวสารของสโมสรกันนะครับวันนี้วันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 มีข่าวมาฝากนะโดยเฉพาะอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเลาตาโร มาร์ติเนสนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นสื่อในอาร์เจนตินาสื่อในอิตาลีรายงานแล้ววันนี้เป็นคิวของสื่อจากฝั่งสเปนนะสปอร์ตนะครับเป็นคนรายงานข่าวนี้เองโดยผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงด้วยนะเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะครับวันนี้มีชื่อของกองหลังนะอีกหนึ่งคนที่ เป็นตัวละครลับบาร์ซ่าให้ความสนใจนะครับจะดึงมาร่วมทีมนะจะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับห้างขายยาจอมทองแฟนเพจ LINE @CTH123 หมายเลขโทรศัพท์ 02-984-1812 ต่อ 3 ผลิตจากสมุนไพร 100% รับประกันความปลอดภัยมีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแคปซูลนะครับใครสนใจก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะเผื่อจะได้ส่วนลดนะครับ โอเคเรื่องราวของเราวันนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ยก่อนจะไปดูตลาดซื้อขายนักเตะมาเอาประเด็นที่ถูกพูดถึงในรอบวันที่ผ่านมากันก่อนนะ มีสื่อ บางสำนักนะครับเอาจุดเริ่มต้นก่อน RAC1 สถานีวิทยุของแคว้นกาตาลันเนี่ยเป็นสื่อเจ้าแรกที่ออกมารายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพบนักเตะติดเชื้อนะครับไวรัสโควิด5คนนะบวกกับ2คนเป็นโค้ชนะเป็นสตาฟฝ่ายเทคนิคนะครับรวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมด7คนนะที่มีผลตรวจเลือดเนี่ยเป็นบวกนะครับได้รับการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะทีนี้สื่อแต่ละสำนักรวมถึงสื่อในไทยก็เล่นข่าวเพื่อโจมตีบาร์เซโลนานะครับบอกว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยพยายามปกปิดข้อมูลอย่างอันนี้ผมเปิดหน้าเว็บไซต์ของมิลเลอร์นะครับเนี่ยเขาบอกว่านักเตะบาร์ซ่า5คนเนี่ยมีผลตรวจโคโรนาไวรัสเป็นบวกแต่สโมสรเนี่ยนะ ปกปิดข้อมูล นะครับอันนี้คือมิลเลอร์รายงานแต่ มาเอาความชัดเจนกันว่าเรื่องจริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับการตรวจที่พบว่ามีนักเตะบาร์ซ่า5คนติดเชื้อเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเป็นการเรียกนักเตะมาเข้ารับการตรวจครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ผ่านพ้นช่วงเก็บตัวไปนะครับแล้วการตรวจ ครั้งแรกเนี่ย นะ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รับหน้าที่ตรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ทางลาลิก้า นะครับส่งมาเองนะเนี่ยครับ เข้ารับการตรวจโดยลาลิก้าด็อกเตอร์ นะคุณหมอของทางลาลิก้าซึ่งแน่นอนว่าพอคุณหมอของทางลาลิก้าตรวจนักเตะได้ผลครบถ้วนหมดแล้วจะต้องส่งต่อไปให้กับคาเบียเตบาสประธานฝ่ายจัดการแข่งขันลาลิก้าสเปนดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่บาร์เซโลนาจะปกปิดข้อมูลตรงส่วนนี้เพราะแพทย์ที่ตรวจคือแพทย์ของฝ่ายจัดลาลิก้าเองไม่ใช่แพทย์ของบาร์เซโลนานะครับแล้วเขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณะ นะสาเหตุที่ไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณะเขาบอกว่าเนื่องจากแต่ละคนเนี่ยไม่แสดงอาการนะครับไม่แสดงอาการป่วยนะพอตรวจพบเชื้อเสร็จปุ๊บก็โอเคเข้าไปเก็บตัวตามเดิมเพราะว่าการตรวจครั้งแรกเนี่ย นะมันเป็นระยะเวลา2สัปดาห์ก่อนที่ทางรัฐบาลสเปนจะอนุญาตให้นักเตะกลับมาซ้อมกับสโมสรได้นะแล้วตามกฎถ้าใครที่ติดเชื้อจะต้องพักจนกว่าเชื้อจะหายนะครับซึ่งปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยไม่มีอาการนะไม่แสดงอาการนะครับเขาก็เลยโอเคไม่ต้องเปิดเผยสู่สาธารณะให้เข้ารับการเก็บตัวรักษาแล้วปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะครับนักเตะ5คนที่ว่าไม่มีการเปิดเผยชื่อออกมาหายจากการติดเชื้อ 100% แล้วนะถึงสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติ นะครับเป็นอันเคลียร์นะปกปิดข้อมูลไม่ได้เพราะแพทย์ที่ตรวจคือแพทย์ของทางลาลิก้าเอง นะครับใครเห็นข่าวนี้ก็ขอให้เป็นอันเข้าใจตรงกัน นะครับอันนี้คือเรื่องแรกที่เอามาฝากอีกเรื่องนึงนะที่เกี่ยวกับบาร์เซโลนานะครับเกี่ยวกับบรรดานักเตะต่างๆโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับมีการบอกนักเตะแต่ละคนบอกว่า ขอให้ช่วยสโมสรต่อไปได้ไหมด้วยการ ลดค่าเหนื่อยลง 70% ไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยขอจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ นะครับคืออันนี้จะโทษบอร์ดบริหารอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็ถือว่าช่วยๆกันไปเพราะว่าแต่ละสโมสรเนี่ยอย่างเช่นยูเวนตุสนี่คือเขาไม่จ่ายเลยนะครับหรือในพรีเมียร์ลีกนะก็มีหลายสโมสรที่ขอลดค่าเหนื่อยนักเตะโดยไม่กำหนดกรอบเวลา นะครับก็คือยังไม่ได้บอกยืนยันชัดเจนว่าจะลดไปถึงเมื่อไหร่แต่ขอลดไปก่อนในช่วงนี้บาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่า รายได้ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเวลามันสูญเสียเนี่ยตัวเลขมันเยอะจริงๆนะครับเขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยบาร์ซ่าน่าจะสูญเสีย รายได้จากผลกระทบจากโควิดเนี่ยประมาณ200ล้านยูโรแล้วถ้าเกิดว่านักเตะช่วยเหลือไปจนกระทั่งอย่างน้อยจบซีซั่นนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ชดเชยบางส่วนไปได้อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าปีนึงเนี่ยมันสามารถ save เงินไปได้ถึง เกือบ20ล้านยูโรนะครับกับการขอลดค่าเหนื่อยนักเตะทีมชุดใหญ่ลง 70% นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจทางสโมสรด้วยเช่นกัน นะครับจากนั้นครับเรามาดูเรื่องราวของเลาตาโร่ มาร์ติเนสนะครับวันนี้มีมาฝากเป็นการอัปเดต นะจากสื่อของแคว้นกาตาลันอย่างสปอร์ตนะครับโดยผู้สื่อข่าวลุยส์มิเกลซานนะรายงานเรื่องนี้เองนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยบรรลุข้อตกลง นะครับลุยส์มิเกลซานนะบาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับเลาตาโร่ มาร์ติเนสศูนย์หน้าอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการ ยื่นสัญญาให้5ปีพร้อมกับค่าเหนื่อยปีละ12ล้านยูโรนะสัญญา5ปีค่าเหนื่อย12ล้านยูโรเฉลี่ยตกสัปดาห์ละ 230,000 ยูโรต่อสัปดาห์ นะครับ12ล้านยูโรต่อปี นะครับก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับนักเตะบาร์ซ่าด้วยกันเอง นะไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ นะครับก็การรายงานนี้เขาระบุว่าตอนนี้เรื่องของรายละเอียด detail ต่างๆนะพวก personal term นะ สัญญาส่วนตัวกับนักเตะเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยมันลุล่วงไปหมดแล้ว step ถัดไปเนี่ยไอ้ที่ยากที่สุดคือการตกลงค่าตัวนะตกลงข้อเสนอจากฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งการรายงานของมิเกลซาเนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับสื่ออิตาลี อย่างเกาโชเมคาโตอย่างตูโต้สปอร์ตที่รายงานก่อนหน้านี้ว่าบาร์ซ่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเลาตาโร่เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเช่นเดียวกันครับนิโคโลชีล่าผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนนะครับปกติแล้วเนี่ย การรายงานของเขาจะค่อนข้างหวือหวานะมีทั้งข่าวที่มั่วบ้างข่าวจริงบ้างผสมกันอยู่ในเคสของเลาตาโร่เนี่ยเขาก็รายงานว่าบาร์เซโลนาทุกอย่างนะบรรลุร่วมกันกับเลาตาโร่เรียบร้อยแล้ว12ล้านยูโรต่อปีบวกกับโบนัสอีกก้อนหนึ่งด้วยแล้วก็ ภายในสัปดาห์หน้า นะครับเขาบอกว่า now in the next weeks นะ weeks เติม s ด้วยนะครับภายใน สัปดาห์ถัดๆไปเนี่ย บาร์เซโลนาจะต้องไปเจรจาเงื่อนไขข้อเสนอกับอินเตอร์มิลานนะครับเบื้องต้นเนี่ย เหมือนกับอินเตอร์ต้องการเงินก้อน90ล้านยูโรบวกกับนักเตะที่พวกเขาพึงพอใจ นะครับข้อเสนอ ครั้งแรกที่บาร์ซ่ายื่นไปอย่างเป็นทางการเนี่ย60ล้านยูโรบวกกับ อาร์ตูโร วิดาลและเนลสันเซเมโดถูกปฏิเสธไป นะ สื่อหลายๆสำนักรายงานสอดคล้องกันนะครับนอกเหนือจากนิโคโลชิล่านะยังมี เปดูล่านี่ก็เป็นผู้สื่อข่าว ที่มีชื่อเสียงชาวอิตาเลียนอีกหนึ่งคนนะครับก็รายงานแบบเดียวกันเลย12ล้านยูโรสัญญา5ปีกับเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะปิดจ็อบเรื่องของข้อเสนอกับฝั่งอินเตอร์ได้เมื่อไหร่ อันนี้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับการเปิดเผยจากทางลุยส์มิเกลซานผู้สื่อข่าวสปอร์ต นะก็ อดใจรออีกนิดนึงนะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะหา หนทางที่ลงตัวกันได้ขนาดมาโลอิกาดี้อินเตอร์ยังยอมลดค่าตัวให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเลย ทำไมเขาถึงจะ ไม่ยอมพิจารณาข้อเสนอของบาร์ซ่าถูกไหมตรงจุดนี้นะครับคือในโลกของฟุตบอลทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการต่อรองขึ้นอยู่กับการเจรจานะถ้าคุณคุยกันได้ลงตัว ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ นะครับมีบทสัมภาษณ์ของ มาซิโม โมรัตติครับคนนี้นะคนขวามือนี้ครับในภาพนี้เป็นอดีตประธานสโมสรอินเตอร์มิลาน เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึง อนาคตของเลาตาโร มาร์ติเนสเขาบอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาจะไม่รั้งตัวเลาตาโรเอาไว้กับอินเตอร์ อีกต่อไปนะครับเขาบอกว่าเลาตาโรเนี่ยจะต้องได้ย้ายออกจากอินเตอร์มิลานแน่นอนถ้าเกิดว่าเขายังคงดำรง ตำแหน่งประธานสโมสรอินเตอร์นะครับโมรัติบอกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถ รั้งตัวนักเตะที่มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมไปอยู่ที่อื่นได้อีกต่อไปเนื่องจาก ถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยนะมันจะทำให้นักเตะอยู่ในจุดที่ไม่เต็มที่และก็สมาธิไขว้เขว นะขาดเรื่องของแรงกระตุ้นที่จะช่วยสโมสร นะครับเขาพูดเอาไว้แบบนี้เลยคือก็บอกว่าประมาณว่าถ้านักเตะไม่มีใจก็สมควรที่จะปล่อยไป นะครับคือผมว่าตอนนี้พูดตรงๆนะอันนี้ว่าไม่ได้ว่า คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องว่าเราไปทำให้นักเตะของทีมอื่นเขาแบบมีจิตใจไขว้เขวเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นความต้องการของตัวนักเตะเองนะครับอย่างเช่นฟิลิเป้คูตินโญ่อย่างเงี้ยถามว่าบาร์ซ่าผิดไหมบาร์ซ่าก็ผิดแหละที่ไปเหมือนกับทำการล้อหลอกนักเตะลับหลัง ไปยื่นข้อเสนอให้พิจารณาลับหลังจนแบบคูตี้งองแงไม่ยอมลงสนามให้ลิเวอร์พูลบอกว่าเจ็บหลังนู่นนี่นั่น นะครับคือมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่มันก็เป็นตัวนักเตะเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าเขาอยากจะไปอยู่ในจุดที่เขาต้องการที่จะลงสนามให้ นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะอ่ะเอาเป็นว่าดีลของเลาตาโร่ มาร์ติเนสผมยังคงให้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับ 85% ที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้านะเพื่อมาเป็นตัวแทนของหลุยส์ซัวเรสนะครับ ข่าวต่อมาครับมาดูเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะเขาบอกว่า จนถึงตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่ากับบาเยิร์นยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของ ข้อเสนอ นะยืมตัวคูตี้ต่อจนจบฤดูกาลนี้ นะครับคือถ้าบาเยิร์นใช้เงื่อนไขขอยืมตัวในระยะสั้นเนี่ยคูตี้ก็จะอยู่กับบาเยิร์นต่อไปจนถึงช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยเรื่องออปชั่นดังกล่าวนะครับโดยบิลครับสื่อของเยอรมนีบอกว่าสัญญาของคูตี้กับบาเยิร์นเนี่ยมันสิ้นสุดลงไปตั้งแต่วันที่30มิถุนายนแล้วตอนนี้คูตี้นะครับคือนักเตะของบาร์ซ่าแล้วนะ คือนักเตะของบาร์ซ่าแล้วแต่ด้วยการที่คูตี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างช่วงของการพักฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ นะครับก็เลยยังไม่ได้เดินทางกลับมาที่สเปนแล้วน่านฟ้าของเยอรมันแล้วก็ของสเปนเนี่ยยังไม่ได้เปิด นะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างแดนด้วยเขาก็เลยยังไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับดังนั้น เดี๋ยวต้องรออีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ นะเราน่าจะได้เห็นคูตี้เนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมบาร์ซ่านะครับส่วนเรื่องที่ถามว่าแล้วยังจะสามารถลงสนามในฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่าคืออันนี้ขึ้นอยู่กับทาง ว่าบาร์ซ่าจะยื่นเรื่องไปให้ ยูเอฟ่าพิจารณาหรือเปล่า จะยื่นเรื่องไปให้ทางฟีฟ่าพิจารณาหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องผ่านทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับเนื่องจากคูตี้เนี่ยลงทะเบียนนักเตะในฤดูกาลนี้เป็นผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิก นะไม่รู้ว่าจะสามารถขอได้หรือเปล่าเรื่องนี้อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับต้องยื่นเรื่องไปทางฟีฟ่าถ้าอยากจะให้คูตี้ลงสนามอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อ นะ อีกหนึ่งข่าวนะครับก็เป็นการ ข่าวที่เชื่อมโยงกับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง นะครับวันนี้ทาง สปอร์ต นะรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยให้ความสนใจเอริกกาเซียครับ กองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับเอริกกาเซียเนี่ยเป็นผู้เล่น นะดาวรุ่งนะครับเด็กปั้นจากศูนย์ฝึกลามาเซียเป็นคนบาร์เซโลนาโดยกำเนิดนะเกิดที่บาร์ซ่า นะครับ แล้วก็อยู่กับศูนย์ฝึกลามาเซียเนี่ยมาตั้งแต่ อายุ 14-15 ปีนะครับแล้วก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนขึ้นมาสู่ชุด U16 ปีแล้วก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับ Academy ของแมนซิตี้เมื่อปี 2017 นะครับคือตอนที่ย้ายออกไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเป๊ปกวาเดโอล่าอยากได้จริงๆ เป๊ปเนี่ยเห็นแววนะเป๊ปเคยชมบอกว่านี่คือกองหลังที่ มีแววสามารถพัฒนาต่อได้ นะครับส่วนสูง 183 เซนติเมตรอายุ 19 ปีนะเขาก็บอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยให้ความสนใจอยากจะดึงตัวนักเตะกลับมาร่วมทีมหลังจากที่มีแนวโน้มว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของ เอริกกาเซียกับแมนซิตี้เนี่ยไม่คืบหน้า นะครับไม่คืบหน้าสัญญาจะหมดในปี 2022 นะก็อยู่ในมอนิเตอร์ของบาร์ซ่า เนี่ยครับ นะมีโอกาสที่จะย้ายกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับว่านักเตะที่ เป็นนักเตะบาร์เซโลนาโดยกำเนิดเนี่ยเขาจะมีความผูกพันกับเมืองแห่งนี้มากนะยกตัวอย่างเชสฟาเบกาสครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสเขาก็ย้ายกลับมาอยู่กับบาร์ซ่า นะครับหรืออีกหลายๆคน ที่เกิดที่นี่โตที่นี่เขาก็อยากจะกลับมายังไงมันก็คือบ้านเกิดมันคือความสบายใจของเขานะครับดังนั้นอันนี้คืออีกหนึ่ง นักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเอริกกาเซียผมดูแล้วก็มีแววนะแล้วแบบได้รับการชี้แนะจากเป๊ปกวาเดียล่ามาด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพื่ออนาคตนะต้องดอกจันเอาไว้ว่าเพื่ออนาคตหลายคนก็บอกว่าโอ้ยดาวรุ่งเนี่ยจะไปเอามาทำไมคือไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็ต้องมีผู้เล่นดาวรุ่งกันเอาไว้บ้างแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กปั้นของเรา นะดังนั้นไม่มีปัญหา นะครับเอริกกาเซียเดี๋ยวตามดูว่าบาร์ซ่าจะจริงจังขนาดไหน นะส่วนชองแกลโตดิโบเนี่ยตอนนี้บาร์ซ่ากำลังคุยอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับกำลังเจรจากันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกด้วยเนื่องจากตามรายงานบอกว่าคาร์โลอันเชลตินะครับผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบ โตดิโบเป็นพิเศษนะก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเนี่ย เอเวอร์ตันเสนอให้25ล้านยูโรแต่เหมือนกับบาร์ซ่าจะยังลังเลอยู่ นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไง นะครับนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้ครบถ้วนนะครับโอ้โหข่าวอัดแน่นเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องขวัญลามาเซียด้วยอย่าลืมนะครับแนะนำเพื่อนๆที่เป็นแฟนบาร์ซ่าเหมือนกันให้มารับชมในช่องของผมได้นะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับกลับมาอัปเดตข่าวกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ